Had introductions with fancy, I've been acquainted with lavish and learned it wanting is haunted. We used to know you don't have it. I want bucks like in Tampa, never low on my standards. That's why I still got my eye on this little thing from
นี่เป็นน้ำมันอะไรครับพี่แพม
น้ำมันเบนซินค่ะดีเซลค่ะน้ำมันตะเกียง
มาตะเกียง
มันคือน้ำมันตะเกียงคุณผู้ชมคะการมาเยาวราชนะคะสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือการมาไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ใช่ยิ่งถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของย่านเยาวราชเลย
ก็คือ
ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือ่
ใช
เทพจีนซะส่วนใหญ่
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีวัดแล้วก็ศาลต่างๆอีกมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
วัดไทย
หรือวัดจีนค่ะเลือกกันได้ตามสะดวกเลยค่ะ
ใช่
Round two, man. Scotty always keep your head up. Know the universe is rooting for us. It's all the days we fed up that'll never let us let up. Working graveyard shifts to reach the top of the totem. Swallow emotion like I'm drowning the ocean. I'm autographing my initials like the M V P. Let's make it sure my reality on M T V. Until the death, I'm repping local in the D M V. The kid connected from the Apple to the S
ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตร ร่วมขัน
ใช
E C.
่
So many tens I see. My brother swanking me, just doing our thing. Now him and D-Rock earned a scholarship and got that ring. We elevate and we too fly for y'all to chop our wings. The celebration's overdue. Bottle pop like kings. I'm fighting lazy, killing sixteens with gratitude. Never liked authority and always captain attitude.
ควันแรงมาก
Never up for settling, but always up for rum and coke.
ทำบุญค่ะ
I still regret it every single time I bum a smoke.
ไป
สบายใจได้ทำบุญละ
เนาะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ
อืม
น้องฮอปเมื่อกี้ตอนจุดธูปอะรู้สึกแสบตาไหม
แสบนะใช่น้ำตาจะไหลด้วยเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้พี่แพมเจอไปเต็มๆรู้สึกแสบมากๆเลยที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยไปสัมผัสกับควันธูป
อืมอย่างนี้นี่เอง
น้องฮอปรู้ไหมคะว่าธูปเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นมาจากประเทศอียิปต์เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่นี่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
จริงๆชาวอียิปต์เนี่ยเขาใช้ควันหอมเนี่ยมาบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการขยายไปที่กรีกโรมันแล้วก็ขยายมาที่ศาสนาฮินดูต่อมาด้วยศาสนาพุทธค่ะ
อ๋อพูดนี่ก็คือจะเข้าไทยจะเข้าจีนอินเดียไม่สิเกาหลีญี่ปุ่นอ๋อ
เกาหลี ญี่ปุ่นใช่ที่น้องท็อปพูดมาเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยค่ะและทุกวันนี้นะคะคนมากกว่าครึ่งโลกเนี่ยเขาก็ยังนิยมใช้นะคะธูปในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมค่ะประมาณกันนะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีการจุดธูปมากกว่าแสนตันเลยนะคะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาใช่แล้วก็ยิ่งช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะพี่แพมเชื่อว่าจะต้องมีการจุดธูปมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
แสนตัน โอ้โห ในวันนี้ก็อาจจะถึงแสนตันก็ได้ถ้าว่าตรุษจีน
ใช่ก็ไม่แน่นะ พูดถึงการจุดธูปกันไปแล้วนะคะ วันนี้พี่แพมก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการจุดธูปมาฝากกันด้วยเพราะว่าการจุดธูปเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบใครๆก็จุดอ่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มีกันทุกบ้าน
อืม
ถ้าเกิดนับถือศาสนาพุทธนะคะ
อือฮึ
วันนี้แพมก็เลยมีเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันนะคะ เราจะไปดูกันว่าธูปนั้นทำมาจากอะไร แล้วก็ในธูปเนี่ยมีสารอะไรออกมาบ้างเมื่อเราจุดไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ใช่อยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
ใช่เนาะอืมจะได้ระวังตัวกัน
You a bitch with lips that I would kiss, but shit, your shit stink. So quit tripping.
ธูปในอดีตนั้นจะทำมาจากไม้เนื้อหอมค่ะ เมื่อเราจุดธูปก็จะไม่ทำให้เกิดอาการแสบตาหรือว่าแสบจมูก แต่ในปัจจุบันไม้เนื้อหอมนั้นมีราคาแพงและหายากมาก บางชนิดก็เป็นพืชคุ้มครอง ผู้ผลิตธูปจึงเปลี่ยนมาใช้ขี้เลื่อยผสมกับกาวกั้วก่า และกลิ่นหอมที่สกัดจากพืชหรือสารเคมี ผลิตเป็นธูปแทนการใช้ไม้เนื้อหอมค่ะ เมื่อสูดดมควันธูปจึงทำให้เรารู้สึกระคายเคือง นอกจากอาการระคายเคืองตาและจมูกแล้ว สารจากธูปเมื่อเกิดการเผาไหม้ก็ยังมีอันตรายต่อร่างกายเราอีกด้วยนะคะ เพราะว่าสารต่างๆที่ลอยออกมาในควันธูปนั้น ประกอบด้วยสารพิษที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เพราะควันธูปมีก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ จึงทำให้เกิดการระคายเคือง แสบตา แสบจมูก หากคนที่เป็นโรคหอบหืด หรือหลอดลมอักเสบ สูดดมเข้าไปก็จะเกิดอาการเหนื่อยได้ค่ะ นอกจากนี้ควันธูปยังประกอบด้วยสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สารเบนโซเอไพรีน เป็นสารที่มีศักยภาพการก่อมะเร็งสูงที่สุด อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด มะเร็งผิวหนัง และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้ค่ะ สอง สารเบนซีน อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และ สาม สารบิวทาไดอีน เป็นสารที่มีความสัมพันธ์กับมะเร็งระบบเลือดค่ะ
Cause I fuck Betty too, I'm just Archie with it. Woo. But you let me on after you was underneath with
อ๋อพี่แพมอย่างนี้นี่เองเขาก็รู้แล้วว่าธูปมันมีอะไรบ้างแล้วทำไมเราถึงแสบตา
ใช่ค่ะน้องท็อปเห็นธูปนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆ แบบนี้แต่จริง ๆ แล้วธูปแค่ดอกเดียวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพได้ แล้วก็เสียทรัพย์สิน
โอ้
แล้วก็ทำให้คนเดือดร้อนแทบจะไม่มีที่อยู่กันมาแล้วค่ะ
โห
อืมได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ยังไงก็จุดธูปหนึ่งครั้งนะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ
ใช่นะแต่แต่ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะยังไงมันก็เป็นประเพณีที่อยู่กับเรามาช้านาน
อย่างหนึ่ง ใช่เอ๊ะแต่ทำไมพี่แพมวันนี้สูงจัง
ก็อยู่ข้างบนน่ะ
Like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch T V, I see how life is, and it's not easy. But still I'm right here, screaming I'm good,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  yeah.
เยาวรา ช เยาวราช
ทำไมไม่ เอาอ่ะ
มาเร็ว มา เร็ว
I'm good, I'm good, I'm good.
พี่แพมไม่รอน้องเลยอ่ะ
ช้าช้ามัวแต่เหล่หนุ่ม
น้องติดตัวจีนอยู่
ไปส่องมาใช่ไหมว่าใครหน้าตาดี
I see how life is, and it's not easy, but still I'm right here, screaming I'm good.
นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปถนนเส้นเยาวราช ตรงจริงๆตรงนี้ก็เป็นเส้นเยาวราชแหละ แต่เราจะไปในตรงส่วนที่มีของขายเยอะๆ คึกคักกว่านี้
แพม
Coming up to me like you still making music, man.
เอไป
Ask them kind of questions, shouldn't even shake your hand.
เร็วมาเร็วมาเร็ว
Thought you were the homie, still don't know me, it's so evident. Two million fucking views and growing, follow my accomplishments. I mean, cause I
เราต้องหันมาหนึ่งช็อต
got their cast off. All I've been is cast off by those who
และตอนนี้นะ คะ ก็ถึงเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
แล้วเวลาอะไรอ่ะพี่
ก็เวลาที่จะได้ทานอาหารอร่อยอร่อยในเยาวราชไง
อุ้ยรีบไปรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
อุ๊ยตื่นเต้น ไป
Your friends have been supportive, you can tell by how I
หูฉลาม นะ
เอาดิ
word it. So being around that energy, I feel I can't afford it. Talking about I need to.